พี่น้องครับการลักษณะต้อนวัวขึ้นรถสองชั้น ที่จะส่งไปสั่งเอาฝั่งเวียดนาม เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ฝั่งจากวัวจากฝั่งไทยพักหนึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็ขึ้นต่อรถ เอาไปส่งฝั่งเวียดนาม
บัดนี้มันมีแท้จริงบ่ครับตลาดส่งออก
มีแท้จริงครับมีแท้จริงได้ไปคุยได้โซเลได้คุยกับพ่อค้าเวียดนาม
อ๋อ
ครับ ได้โตเจ้าของเองอยู่ฝั่งลาว
ครับ
ที่เล่ากับรับซื้องัวจากฝั่งไทย ไปพักฝั่งลาว
อ๋อ
อ๋อแล้วก็แกขืนรถตู้รถคอนโดขึ้นรถคอนโดสองสั้น
ครับผม
ครับส่งไปเวียดนาม
โอ้
คู่มือคู่มือเลย
โอ
เออก็หู้สึกได้คุยไปคุยมาบอกเราบอกอยากได้มือละพันตัว
้ ครับผมปานนั่นเลย
ปานนั่นเลยแต่คู่มือนี่ ทีมงานที่มารับซื้อจากเมืองไทยได้มือละสี่ร้อยห้าร้อยตัวมันบ่พอ
อ๋อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบครับจังหวัดสุรินทร์ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยม อรรถชาฟาร์มนะครับซึ่งเพิ่นได้เลี้ยงต้นน้ำครับเลี้ยงวัวต้นน้ำแล้วก็มาเป็นเลี้ยงวัวขุนนะครับขุนมาหลายแบบหลายรุ่นนะครับแล้วก็มาประสบความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวขุนพร้อมกับอ่ามื้อนี้นะครับเพิ่นสิมาเปิดเผยตลาดนะครับตลาดเมืองนอกนะครับตลาดเวียดนามมีจริงหรือบ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ชาน้ำกันครับไปกันเลยครับ
สองชั้นเลยนะครับ ประมาณเกือบแปดสิบตัว นะครับต้องเดินทางไปถึงฝั่งฮานอย ก่อนห้าโมงเย็นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าขออนุญาตแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหูจักครับ
อ่า ครับผมอัตชาฟาร์มครับอยู่พิกัดบ้านอลึ
อัด ครับ
อ่าตำบลสามลงทาบอำเภอสามโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมอรรถชาฟาร์มนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่าพี่ชานะครับพ่อแม่พี่น้องครับพี่ชานี่เริ่มเลี้ยงวัวนี่มาโดนหรือยังครับ
ครับ ประมาณปีกว่าๆครับปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆตอนนั้นมีแนวคิดจังไหนจังไดหันมาเลี้ยงวัวเนาะ
เอ่อถ้าเขากลับมาอยู่บ้านน่ะ
ครับ
เขาเฮ็ดหยังกิน
อื
อ่าเคยเล่ร่อนไปเฮ็ดงานอยู่แถวกรุงเทพกรุงไทย
ม ครับ ครับ
มาโดน
อ๋อ
ครับ ก็มาเฮ็ดธุรกิจอยู่บ้าน ก็ถือว่าระบบโซลาร์เซลล์ก็ประสบผลสำเร็จ
ครับ
ไปแล้วช่วงนี้ก็มีช่องทางเอ้ยอยากเลี้ยงงัวแต่น้อย
ครับ
ครับ ก็เลยไปหาซื้องัวมาเลี้ยง
อ๋อครับ
ครับ
ตอนแรกคิดแนวคิดจั่งใดของการเลี้ยงงัว เอาต้นน้ำหรือสิเอาสายใดดี
ตัดสินใจบอกเลยซื้อต้นน้ำมาก่อน
อ๋อ
อ่า ประมาณเกือบเกือบซาวตัว
ครับ
อ้าวเลี้ยงไปเลี้ยงมาโอ้ยมันคือให้เงินยากแท้
อ๋อ
อ่าครับ ก็เลย
คือว่าระยะเวลามันการเลี้ยงต้นน้ำมันโดน
มันโดน มันโดนครับมันโดน
ครับ
อ่าแล้วก็เอากลับมาอีกช่องทางหนึ่งคือการเลี้ยงงัวขุน
ครับ
อ่าเลี้ยงงัว
มาสู่การเลี้ยงวัวขุนบัดนี้
อ่าสู่เลี้ยงงัวขุนก็บ่จักตลาดเลยว่ารู้ตลาดเลยมัน
ครับ
ขายผู้ใด
งมโคงเลยล่ะที่แรก
งมโคงเลย
ครับ แต่ว่าโหอย่างเดียวว่าไปซื้องัวมาก่อน
ซื้อหัวมาก่อนจังมาว่ากันเรื่องตลาด
<laughs> ครับ
เนาะ
ครับ
ปานนั้นเลยซื้อมาสิบตัวไป เอ้เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็หาคู่ค้าคู่ซื้อ
ครับ
อืมก็ได้ผู้หนึ่งแหละเพิ่นว่าเลี้ยงเอาระยะยาวสิบเดือน
อ๋อ อู้สิบเดือน
สิบเดือนเลย
โอ้ย เป็นเกือบปีเนาะครับเนาะ
เกือบปีเลี้ยงไปเลี้ยงมาหกเดือนหมดเงินอ่ามันคือสี่ร้อยหลอร้อยหลอก็เอ้ยไปหาผู้ค้าพ่อค้าไหม
ครับ <laughs> ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนแนวทางใหม่
เออ แต่แนวทางใหม่มันขึ้นโดนแค่สิบเดือนก็ได้ช่วงแรกคือสี่เดือน
ครับ อื
อ่าก็ช่วงนั้นก็เลี้ยงมาโดนแล้วก็เอ่อให้กินหัวอาหารตามสูตรทางพ่อค้าแนะนำมา
ม ครับ
อ่าก็เลี้ยงไว้อีกประมาณเดือนกว่าก็จับขายสิ้นสิ้นปีพอดีเลย
อ
ป๋ีปีไก่บางหัน
อ ปีกายอ๋อ
อ่าปีไก่บางหัน
ตกอ่าบัดนี้สรุปว่าจักเดือนชุดแรกที่เฮาที่เฮาเลี้ยงลากยาวบ่ครับ
แปดเดือน
แปดเดือนจั่งได้ขาย
จังได้ขาย
เอาเว้าตรงๆว่าขาดทุนบ่ชุดแรก
ชุดแรกบ่ขาดทุนอยู่ตู
อยู่โต
ครับ
เพราะว่าสาเหตุครับ
สาเหตุก็คือว่าเฮาไปลดต้นทุนมันโดนเนาะเฮาก็ไปหาซื้อเอ่ออาหารบ่แม่นหัวอาหารน่ะนะ
อ๋อ เป็นอาหารประหยัดต้นทุน
เอ่อเป็นแป้งนั่นแป้งแป้งข้าวโพดมาให้กินคือว่าให้อิ่มให้อ้วน
ครับ
มันอ้วนอยู่
อ๋อ
มันอ้วนที่มีแต่น้ำครับ
อ๋อครับ
เบิ่งซ่องเนี่ยตัวอ้วนใหญ่
ครับ
แต่ฮอดมือที่ขึ้นตะซังบ่ได้
อืม
ครับ แต่ว่ายังใครว่าช่วงสิ้นปีง่วงมันบ่พอที่ขายทางโรงเคียงแล้วก็ต้องยอมรับไป
ครับ ครับ อื
อ่าครับอันนี้เทื่อแรก
ม แปดเดือนในการเลี้ยงเนาะ
แปด แปดแปดเดือนในการเลี้ยง
บัดนี้ชุดที่สอง
ชุดที่สอง
ครับ
ชุดที่สองก็เจ็บขี้หนักเอาง่วเขาราคาสูง
อ๋อ
ราคาสูงเกินไปด้วยความบ่รู้ความอยากได้
ครับ ครับ
ไปเอามาอีกสิบตัว
<laughs>
ตัวหนึ่งตกกิโลละร้อยเศร้าห้า
อ๋อ
ร้อยเศร้าห้า
ครับ
ร้อยเศร้าห้าเอาเลี้ยงไปเลี้ยงมา ก็มีปัญหาว่าหัวอาหารที่ทั้งพ่อค้าที่แรกที่คุยกันไว้นี่ส่งมาบ่มีคุณภาพ
อื ม
อ่า
เลี้ยงแล้วเอาหัวอาหารให้กินเอางัวบ่ขึ้น
งัวบ่ขึ้น
ครับ
อ่าคุยกันได้สี่เดือนเดือนที่สามมันบ่ขึ้น
ครับ
อ่าก็เลยหาพ่อค้าที่คบกันอยู่คู่มือเราก็แนะนำ
ครับ
อ่าส่งหัวอาหารมาให้ใหม่
อ๋อ ให้เปลี่ยนสูตรซะ
ให้เปลี่ยนสูตรซะ
ครับ
อ่าเปลี่ยนสูตร
เป็นจั่งใดครับ เปลี่ยนสูตรอาหารแล้วงัวขึ้นบ่บัดนี้
ขึ้น
ขึ้นแน่นอนเลย
อ่าคือแน่นอนเลย
ครับ
อันนั้นก็เกือบเจ็บคิง
ก็เกือบเจ็บแต่ว่าก็พอหยุดได้
พอหยุดได้อ่า
อ๋อ
แล้วก็ต้องหาว่าปัญหาที่ผ่านมาที่เขาเรียก
ที่ผ่านมาเอาสองชุดละล่ะชุดแรกก็ลากยาวเกินไปอาหารก็เป็นอาหารลดต้นทุนเนาะ
ครับ
ครับงัวก็ขึ้นช้าอ่ารอบรอบสองนี่คือปัญหาก็คือต้นทุนสูง
ซา ลงทุนสูง
ในการซื้องัวแลกข้าวอาหารก็บ่มีคุณภาพก็มาเปลี่ยนอาหารใหม่อีก
ครับ ครับ
ครับมามาได้สองชุดบัดนี้ชุดที่สามเลยครับบัดนี้
ชุดที่สามเป็นการแก้ปัญหาทั้งสองชุดเลย
อื มครับ
งัวน้ำเขา
ครับ
ราคาบ่สูงเกินไป
ครับ
ครับแล้วก็สเปค
สเปก
พอดีเจ้าของได้ไปเบิ่งงานตลาดอยู่ฝั่งฝั่งลาวได้คุยกับสเปคแล้วก็เลยหางัวพม่านี่แหละ
ครับ อืม
ตามสเปคที่ตลาดต้องการ
ที่ที่ตลาดต้องการเนาะ
แมนครับมันราคาก็บ่สูง
ครับ
อ่าพอไปพอมา
ครับผม
ครับเอามาสิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดผมขออนุญาตถามนิดนึงครับอ่าคือหลายๆคนนะครับเบิ่งวิการเลี้ยงงัวขุนหลายๆคนสิว่าตลาดต่างประเทศพ่อค้าเวียดพ่อค้าเวียดเนี่ยมันมีจริงบ่ครับพี่
ครับ ตอบว่ามีจริง
ตอบว่ามีจริงเลยล่ะ
มีจริงเลยล่ะ
อ่าครับ
พันเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่าไปเบิ้ง
ครับ
กระตาเจ้าของ
โอ้
เอ่อไปนั่งกินนอนกินนอนอยู่น้ำกัน
ครับ
มันไม่แท้บ่
มันมีแถบ่
อ๋อไม่แท้บ่อ๋อ
บ่พี่ซ่านี่ก็บ่บ่ให้คนตัวใดคือกัน
บ่ให้ตัวใดเหมือนกันเออส่งเวียดส่งอยู่ใส่หูเมิดเลยเพื่อเอาขึ้นรถเมืองใดเมืองใด
<laughs> ครับ ครับผม โอ
ขั้นตอน้เขาเอาออกไป
ครับ
หู้
โอ้
หู้หมดเลย
จนมั่นใจนี่แหละว่า
จนมั่นใจเลยจึงเอาสิบเจ็ดตัวนี่เข้ามา
ครับว่ามีจริงเขารับซื้อแน่นอน
มีจริง ครับ
ครับเอาเว้าประสบการณ์การไปศึกษาดูงานเบิ่งครับว่าเราไปศึกษาดูงานฮอดสสปปลาวนี่คือได้หยังมาแหน่
หนึ่งตลาดมันมีจริงบ่
ครับ ครับ
สองขั้นตอนต่างๆนี่คือเอางัวจากฝั่งไทยข้ามไปฝั่งลาวก็เฮ็ดกันจังได
อืม ครับ
ครับประมาณนี้ล่ะหลักๆล่ะ
ประมาณนี้เนาะสเปกงัวเนาะ
สเปคงัวแล้วก็พ่อค้าเวียดนามก็ที่บอกว่าสเปคงัวที่ต้องการ
ครับ
อืมจากคำเว่าของเราเองว่าเป็นแบบใดแบบใด
อืม ครับ
ครับทางเวียดนามเนี่ยคนเวียดนามเลี้ยงงัวบอกเก่งสู่คนไทย
อืม
ครับ
ครับเขายังบ่ทันได้มีพัฒนาการดีพอสำหรับ
แม่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ติดเรื่องกฎหมายภาษีกสิกรรม
อืม
อืมเออทางนั้นเรียกว่าได้แต่เรามักทางนั้นมักเนื้อแดง
ครับ ครับ
อ่าเนื้อแดงเรามักหลายนะครับ
อ๋อบัดนี้งัวรุ่นนี้เขาเอาไปเฮ็ดจั่งใดครับ เป็นตลาดแนวใดตลาดตลาดลาบก้อยหรือว่าเป็นตลาดพรีเมียมเป็นตลาดแนวใดฟังพู้น
ฟังพุ่น
ครับ
บ่มั่นใจแต่ว่าหมดภายในสองชั่วโมง
โอ้เบิดภายในสองชั่วโมงคันเอางัวเข้าไป
เข้าไป
โอ้
ทุกๆวันหมดภายในสองชั่วโมงที่นู่นจะไม่มีตู้เย็นตู้แช่เนื้อ
ครับ โอ้
ครับไม่มี
ครับ
อ่าทุกเขียงทุกโรง
ข้าวเดียวเบิดเลย
หมด หมดเลยหมดก่อนเก้าโมงเช้า
แสดงว่าเขานิยมกินเนาะ
ครับนิยมกิน
เขานี่เขานิยมกินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
เพราะว่าขันว่ารวดเร็วทันใจปานนั้นเนาะแต่ว่ามีเนื้อมาซะ
ครับ ให้
แป๊บ
มีคุณภาพ
ครับแป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ที่โน่นจะไม่มีตู้เย็นแช่เนื้อ
อืม
ครับทุกเขียงจะไม่มี
นี่ ครับ นี่คือจุดแตกต่างจากบ้านเฮา
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ พี่น้องครับการลักษณะต้อนวัวขึ้นรถสองชั้น ที่จะส่งไปสั่งเอาฝั่งเวียดนาม เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ฝั่งจากวัวจะฝั่งไทยพักหนึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็ขึ้นต่อรถ ไปส่งฝั่งเวียดนาม นะครับชั้นที่สอง นะครับ ประมาณพันตัวต่อวันไม่พอขาย นะครับ เวียดนามเลี้ยงวัวไม่เก่งเท่าสู้คนไทยนะครับ เมื่อกี้เอาลุงคิมบอกมานะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ไซส์ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยขึ้นนะครับ อ่ามาจากฝั่งไทยอีกแล้วเอาเป็นม้า มัด
อันนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิงงัวนะครับ
ครับ
เบิงงัวนี่คือลักษณะงัว อ่างัวที่
วัวหน้าแก่สองปีขึ้นไป
ครับ
หูกิ้นก็หูสั้น
หูสั่นเด้อครับเด้อ
เอาหนังบาง
ครับ
หนังบาง อ่าหนังบางแล้วโครงสร้างก็ใหญ่
ครับ
ที่ที่จะเอามาขุนได้
อ๋อ
เพราะว่าถ้าไม่ตามสเปคนี้แล้วขุนแล้วโลเปลืองหัวอาหารแล้วก็จะขาดทุน
อ๋อ ครับผม
อ่าที่ผ่านมาเจอปัญหานี้
เจอปัญหาเนาะ
อ่า
งัวหนางัวอ่อนนะครับแล้วก็งัวบ่ได้สเปคนะครับ
อ่า ไม่ได้สเปค
โอ้อันตัวนี้คือสเปคนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่า ครับ
มองง่ายๆผมมามองว่าเป็นงัวเป็นงัวไทยกระโดนเป็นงัวไทยกลางเฮาเนี่ยเนาะ
แมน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 
นะครับเป็นงัวเป็นงัวแบบโบราณโบราณแน่นะครับบ่บ่เป็นงัวสายพัฒนา
ครับ อ่า
นะครับ เป็นงัว
ระยะการขุนก็สามสิบวัน
สามสามสิบวัน
โอ้ยเก้าสิบวันเก้าสิบวัน
เก้าเก้าสิบวันเนาะ
เก้าสิบวันเพราะว่าโครงสร้างขาเนี่ยเขาจะเล็ก
สามเดือน อ๋
เออโครงสร้างขาจะเล็กแล้วก็จะมากกว่านี้ไม่ได้เขาจะรับน้ำหนักไม่ได้
อ ครับผม
อ่าแต่เนื้อเยอะเนี่ยเป็นสิ่งที่ตลาดเขาต้องการทุกวันนี้
อืม ครับ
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 อืม
ตัวนี้คือเป็นงัวสเปคที่ตลาดทาง
ครับ
ทางต่างประเทศเพิ่นต้องการนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ครับครับ
ซึ่งแตกต่างกับงัวชาโลเล่เนาะ
ครับ
นะครับว่าประสบการณ์การการเฮ็ดชาโลเล่มาก่อนเป็นเป็นจังไดเนาะตอนนั้นเลี้ยงมีความเลี้ยงอ่าการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันบ่ครับ
เอ่อคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่ตอนนั้นเราเอ่อวิธีการเลี้ยงวิธีการให้หัวอาหารอะไรต่างๆเรายังไม่รู้
ครับ อื
เออยังไม่รู้ทำไปมั่วๆเอ่องมโขงเลย
ม <laughs> งมโคง
ครับ
นะครับบทเรียนเนาะครับเนาะ
บทเรียนถือว่าบทเรียนแต่ละบทเรียนราคาแพงยินดีเพราะแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจในเลี้ยงวัว
บท ครับ
เอาไปแบบฟรีๆ
แบบฟรีๆนะครับ
ครับ
แนวทางนะครับแนวทางแนวทางนะครับ
แนวทาง ครับ ครับ
อันนี้คืออ่าสภาพโรงเรือนนะครับโรงเรือนของพี่ชาเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับอันนี้ก็จะแบ่งงัวทั้งเบิดสิบเจ็ดตัวนะครับเป็นการ
สิบเจ็ดโต๊ะอยู่นี่ครับ
ขังรวมนะครับขังรวมแต่ว่ามีการโยงเสือกนะครับหรือว่าผูกไว้เป็นโตโตเป็นจังไดครับเฮาคือได้โยงไว้เนาะ
เอ่อวัวพม่าเป็นวัวสายพันธุ์ป่า
ครับ
จะปล่อยไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะชนกัน
เพิ่นสู้กันเองนี่ล่ะ
ใช่
ครับ
อ่าแล้วก็ วิธีการเขาก็เลี้ยงอย่างนี้
ครับ
อ่ามันสะดวกในการที่จะเอ่อขึ้นรถลงรถ อ่าถ้าเราตัดเชือกไปมันจะชนกันเองเพราะสายป่า
อ๋อ ครับ
อ่าไม่เหมือนบราหมันไม่เหมือนชาโลเล่
อืม
ครับ
ครับบัดนี้เฮาให้กินหยังแหน่ครับแต่ละมื้อเนี่ย
แต่ละมื้อแต่ละวันช่วงเช้าก็อาหารข้นครับอาหารข้นตั้งแต่หกโมงครึ่ง
ครับ
อ่าหกโมงครึ่งเรากำหนดชั่ง อ่าเดือนเดือนแรกเนี่ยสองกิโลครึ่งต่อมื้อ
ครับ
นะครับช่วงเช้า
ช่วงเช้าสองกิโลครึ่ง
สองกิโลครึ่ง
แลงสองกิโลครึ่ง
เอาช่วงบ่ายช่วงเอาช่วงเที่ยงเที่ยงประมาณนี้
ครับ
ก็จะเป็นฟางให้เขาไป
อ๋อมีฟางเสริมตอน
อ่าครับ
ตอนบ่ายๆนะครับตอนตอนสายๆ
ใช่เอาไปปลายช่วงประมาณเที่ยงใช่
ครับ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปไหนก็ไป
ครับ
อ่ามาแป๊บแป๊บเดียวครับเอาแต่ละครั้งไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ครับ
การดูแลนี่ง่ายแห้งว่าง่ายซะ
ครับแมนแมนแมน
ครับเพราะว่าเป็นเป็นแบบสำเร็จรูปเนาะ
สำเร็จรูปเลยครับ
การเลี้ยงแบบสำเร็จรูปนะครับ
แมนครับแมน
มีตารางการเลี้ยงแบบสำสำเร็จรูป
อ่า ช่วงบ่ายก็บ่ายสามก็ ฟังก็สิเมิดเอาก็เอาหัวอาหารเติมลงไปสองกิโลครึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ
อ่าของเดือนแรกกันเรียกเนาะ
ครับผม
สองกิโลครึ่งแมนทีมไว้ครับหกโมงแรงทุ่มหนึ่งจังไหเฟื่อง
โอ้ ง่ายแห้ง
ครับ
ง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือวิธีการเลี้ยงบ่ได้ยุ่งยากนะครับให้
อ่า บ่ได้ยุ่งยากครับ
ให้อาหารนี่คืออ่าตามเวลานะครับเช้า
ตามเวลา
เที่ยงก็คือจะเป็นฟางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับฟางนี่ยามมื้อแลงเฮาได้ให้อีกบ่
ครับ อ่า ไห่อยู่ครับไห่
เป็นเป็นให้รอบ midnight เนาะ
รอมีนายเลย
ครับรอบ midnight
ให้กินหลายกว่าตอนเที่ยง
ครับรอบ midnight ให้เพิ่นกินแล้วก็นอนไป
นอนไป
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
อนาคตข้างหน้าวางไว้จั่งใดสำหรับเป้าหมายการเลี้ยงงัวของเรา
อนาคตข้างหน้ามองว่าโอเคช่องเรามั่นใจเรื่องช่องทางตลาดแล้วนี่ก็จะแบ่งปันให้เกษตรกร
ครับ
ละแวกนี้ ได้มีโอกาสเลี้ยง
อื
ก็เลยจัดตั้งกลุ่ม
ม ครับ
วิสาหกิจชุมชนขึ้นมา
ครับผม
อ่าฮะก็จะใช้พื้นที่ที่เหลือตรงนี้
ตรงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตั้งหากปรับปรุง
นี่
อ่าปรับปรุงน่าจะอ่าล็อตแรกที่ขอกับอ่าธกสไว้คือห้าสิบตัว
ครับ
ห้าสิบตัว ก็วันสองวันทางธกสก็จะมาดู ว่าทำจริงไหม
อืม ครับผม
อ่าเพราะว่าอ่าของที่มีอยู่ก็เป็นตัวอย่างให้สมาชิกได้เรียนรู้
ครับ ครับผม
อ่าให้เรียนรู้ยังไม่พอต้องมาเรียน
ต้องมาเฮ็ดเอง ศึกษาโดยตนเองอีก
เอ่อ ใช่ครับ
ครับ
อ่าซึ่งมาศึกษาต้องมาศึกษาด้วยตนเอง
ครับ
อ่าก็อาทิตย์หน้าก็เริ่มปรับปรุงเทพื้น
ครับ
อ่าได้ห้าสิบตัวพอดีที่เหลือ
ห้าสิบตัวนะครับผม
อ่าใช้พื้นที่ไม่เยอะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะ
อืม
อ่า
ห้าสิบตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นจัดตั้งในแนวกลุ่มวิสาหกิจ
แมน
ชุมชนนะครับ
ครับชุมชน
บัดนี้การเลี้ยงต้นน้ำของเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปครับ คิดว่า
คิดว่าต้นน้ำก็เลี้ยงไปเรื่อย
อ๋อ เลี้ยงไปเรื่อยๆควบคู่กันไปนี่ล่ะ
ๆเออควบคู่กันไปนี่ครับอืมเลี้ยงไปเรื่อยๆได้ผลผลิตมาถึงอายุ
อืม ครับ
วัวได้ ก็เอามาขุน
ครับ
อืมมันง่ายกว่า
อ๋อ มันง่ายกว่า มันลด ลดต้นทุนการซื้อข้าวเนาะ
แมนครับลดต้นทุนการซื้อเข่า
ครับผมเดือนหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งได้ อ่า จักสิบโตจั่งซี้
ที่โตสิพอแล้ว
ครับ สิบตัวก็ตีไปตัวละสามหมื่นกับสามแสนเนาะครับเนาะ
ครับ
ส่วนลดนะครับ
ส่วนลดเออเป็นของเจ้าของไม่ต้องซื้อเข้ามา
ครับ ส่วนเป็นของเจ้าของบ่ต้องซื้อเขานะครับ
เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องแจ้งพ่อค้าด้วย
อื
เออเรามีวัวนอกวัวในคอก
ม ครับ
เออเข้ามากี่ตัวตัวทางปลายทางเขาจะจะได้บริหารจัดการ
ครับ
ได้
อ๋อ
อ่าครับ
ครับ บัดนี้ทางพ่อค้าเวียดนามนี่เพิ่น งัวชาโลเลงัวอื่นนี่เพิ่นต้องการบ่ครับ
อ่าต้องการอยู่ใช้ได้อยู่แต่ว่าชาลเล่ช่วงอาจจะใช้ได้ช่วงหนาว
อ๋อ
ช่วงอากาศหนาวเพราะชาลเล่นี่
อ๋อ
อ่า ชอบอากาศหนาวถ้าช่วงร้อนๆเนี่ยการเดินทางจากฝั่งไทยถึงลาวลาวถึงเวียดนามนี่สู้ไม่ได้
ครับ อ๋อ
อ่าฮะ บางบ้านก็ต้องการอยู่
ส่วนมาก ครับ
บางบ้านก็ต้องการอยู่
ก็จริงๆก็ทุกสายพันธุ์นั่นล่ะเนาะ
ทุกสายพันธุ์ครับแม่นอืมครับ
ทุกสายพันธุ์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทุกสายพันธุ์ แต่ว่าที่บ่เลือกเลยก็คือเพิ่นว่าเป็นงัว เป็นงัวไทยแบบโบราณนะครับ หรือว่างัว
โบราณ
งัว อ่า พี่เพิ่นว่างัว งัวพม่านะครับ
ครับ
อัน อัน อันนี้คืองัวที่ อ่า พ่อค้าเวียดจริงๆแล้วมีเท่าไรเพิ่นเอาเบิดนะครับ
ครับ
บัดนี้สเปกน้ำหนักเพิ่นกะเกณฑ์บ่ครับ ต้องได้น้ำหนักประมาณอยู่เฉลี่ยประมาณเท่าใด
ห้าร้อยขึ้น
ห้าร้อยโลขึ้น
ครับ
คันได้ก็คือผ่านเกณฑ์
ผ่านเกณฑ์
ผ่าน
คือถ้าต่ำกว่าห้าร้อยโลอีกก็อีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
เอ่อถ้าห้าร้อยโลขึ้นอีกราคาหนึ่งห้าร้อยห้าสิบขึ้นอีกราคาหนึ่งหกร้อยอีกราคาหนึ่งขยับไปเรื่อยๆถามว่าไซส์นี้ก็
อ๋อ
อ่าเข้ามาประมาณสามร้อยห้าสิบ
ครับ
จะออกประมาณสี่ร้อยห้าสิบหรือว่าเกือบเกือบแตะห้าร้อยก็อีกราคาหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ได้ทั้งนั้น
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 อ๋อ
เออขอให้อ้วนขอให้ได้สเปค
ควายอ้วน ครับ ครับตัวนี้คือวิธีการเลี้ยงเนาะไผไผว่าอ่างัวขุนนะครับ
<laughs> ครับ
ตลาดตันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่มันบ่แม่นนะครับ
ไม่จริงครับ
บ่มีเนาะ
บอแมนบอแมน
บ่แม่นนะครับ
บอแมน
หลายๆคนเพิ่นสิมองจังซั่นเนาะ
ครับหลายๆคนมองอย่างนั้น
มองอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับพี่ซ่านะครับ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นไปพ้อตลาดมานะครับ เห็นด้วยตนเองได้คุยกับตนเองแล้วก็มั่นใจนะครับ มั่นใจตลาดยังเปิดอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็มีช่องทางการอ่าซื้อขายนะครับ ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านอ่าโดยตลอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาสุดท้ายเราอยากให้พี่ชาฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
การเลี้ยงงัวของเฮาเนี่ยแหละครับ
เอ่อก็ ยินดีให้คำปรึกษา
ครับ
อ่าวิธีการเลี้ยงและทางการตลาด
ครับผม
ผมแนะนำเท่านั้นนะครับผมไม่ไม่มีส่วนได้เสียเรื่องการตลาด
ครับ
นะครับ
แบ่งปันเนาะครับเนาะ
แบ่งปันที่ว่าแบ่งปันท่านใดเกษตรกรท่านใดที่อยากจะเลี้ยง
ครับ ครับ
เริ่มต้นห้าตัวหกตัวก็ได้
อืม
อ่าใช้เงินตัวไม่เยอะนะครับจะเลี้ยงแบบไหนตลาดอยู่ยังไงเอามาคุยกันผมยินดีแบ่งปัน
ครับ ครับ ยินดีเนาะ
ยินดีครับ
จริงๆเรามองละหาละหาละหาเราก็เอามาร่วมกันขายก็เป็นเต็มรถเพิ่นเด้เนาะ
มันเป็นข้อต่อรองอย่างหนึ่ง
ครับผมอืม
อ่าข้อต่อรองตอนนี้ของกลุ่มเอ่อที่ผมตั้งก็ห้าสิบตัวทางโน้นไปฮะเอ่อหกสิบตัวก็ร้อยกว่าตัวก็ข้อต่อรองกับพ่อค้าได้
ครับ ครับ อ๋อ
อ่าต่อรองได้
ครับ ตัวนี้คือแนวทางเนาะ
อ่าฮะ
ผ
แนวูทาง
้ใดมีส่วนตัวมีหามีหยังก็มาคุยกัน
มาคุยกันเออครับ
มาคุยกันนะครับผู้ใดบ่อยากเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็เลี้ยงของเจ้าของมีหามีหยังก็มาคุยกันนะครับเอาบอกพิกัดเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเอา
อ่า
ต้องฝากแล้วล่ะ โซลาร์เซลล์เฮา
อ่าก็ก่อนนี้ก็บอกว่าธุรกิจอย่างที่ทำมาก็ประสบความสำเร็จก็คือธุรกิจเอ่อโซลาร์เซลล์
ครับผม
อ่าก็
คันพ่อแม่พี่น้องอยากใช้ บริการ
ครับ ก็ทั้งปั๊มน้ำโซล่า
ครับ
อ่าอีกหน่อยก็จะเป็นเข้าฤดูแห้ง
ครับ
บ่อบาดาล
ครับ
อ่าดูดน้ำสระน้ำมาให้พืช
ครับ
อ่าต้นหญ้า แล้วก็การเลี้ยงวัว
ครับ
ก็ยินดีให้คำปรึกษา
ยินดีนะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับครบวงจรสามารถนี่
อ่า ระบบโซลาร์เซลล์ อ่า อ่าระบบโซลาร์เซลล์ทุกอย่าง
<laughs> ครับ ทุกอย่างนะครับโซลาร์เซลล์ครบครบวงจรนะครับ
ทุกอย่าง อ่าอ่าผมก็ทำควบคู่กับการเลี้ยงวัว
ครับ
อ่าฟาร์มวัวนี่ก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมด
อืม
อ่าฮะเพราะว่าพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
ครับ
อ่า ครับก็ยินดี
ยินดีเนาะ
ยินดีราคาไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดราคาไม่ได้สร้างตึกอย่างที่คิดกระจาย
ครับผม
เนาะ
ครับ เอาฝากฝากเบอร์ครับ ฝากเบอร์
อ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าแปด สองสามหนึ่ง สามสี่สี่แปด
ครับ
นะครับ
ครับผมมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ซ่านะครับ
อ่า
ที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องเขามาเยี่ยมศึกษาดูงานตลาดต่างประเทศมีจริงนะครับ
มีจริงมีจริงไม่ไม่ตัน
มีจริง บ่ตันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดเลี้ยงวัวขุนก็อ่าสามารถโทรมาสอบถามขอคำแนะนำกับพี่เพิ่นได้นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม
ไม่ตัน ครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ